แปดเคล็ดลับในการทำให้แบตเตอรี่ GoPro ของคุณนั้นใช้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเพื่อนครับที่สี่นะครับให้เพื่อนพยายามปิด Pro Tools ไว้นะครับ Pro Tools เนี่ยก็จะทำให้สูญเสียแบตเตอรี่ไปเยอะพอสมควรนะครับ Pro Tools ถ้าไม่ ไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับแต่เว้นแต่ว่าเพื่อนอยากจะ ได้คุณภาพของภาพที่ดีขึ้นเป็นการตอบแทน เราจะสิ้นเปลืองแบตเตอรี่มากไปอีกแล้วก็ข้อที่ห้านะครับใช้ ที่ชาร์จแบบสองสล็อตพวกสามสล็อตซื้อแยกมานะครับข้อที่หกนะครับเลี่ยงการใช้รีโมท พวกรีโมทอะไรนะหลีกเลี่ยงการใช้คำสั่งด้วยเสียงพูดพวก voice control นะครับให้เพื่อนๆแบบปิดไปเลยให้ปิดไป ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ แล้วก็ข้อที่เจ็ดเน้นย้ำสำคัญนะครับจะต้องดาวน์โหลด อัปเดตอัปเกรดเฟิร์มแวร์อยู่เสมอต่อเวลานะครับ ต้องต้องดูนะต้องดูตรงนี้ที่ไอเว็บไซต์ gopro dot com ก็จะมีก็จะมีให้อัปเดตอัปเกรดเฟิร์มแวร์มีให้ดาวน์โหลดที่จะอัปเกรดกับทางโน้ตบุ๊ก พี ซี ก็ได้นะฮะ ตอนแรกเราก็อัปเดตมาจากไอ แอปก่อนนะครับแอป GoPro Quik แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไป ยิงซ้ำนะครับไป ไปอัปเดตซ้ำที่เว็บไซต์ของ GoPro นะครับมันมีซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลด แล้วก็เราก็ใช้ เอส ดี card นะครับในการ uninstall นะครับแล้วก็แล้วก็จะมีวิธีการบอกอยู่ว่าทำยังไงนะครับอัปเดตไอ้พวกไอ้ซอฟต์แวร์อันเนี้ยเข้ามาติดตั้งนะครับด้านในแล้วก็มาเชื่อมต่อกับกับกล้องนะครับแปดนะครับข้อสุดท้ายเพื่อครับข้อแปด ก็คือพยายามที่จะลด ความละเอียดของ frame rate ในการถ่ายทำลงนะครับ จากเมื่อก่อนเราอาจจะจากจาก GoPro เก้าใช่ไหมมันใช้ ห้า เค แล้วเครื่องมันจะค้างมันขี้ร้อนมันชอบ restart ใหม่ไหมเราก็ลดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ปิดหน้าจอ แอล อี ดี แล้วก็ถ่ายมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับมันก็จะไม่ติด bug ใดๆเลตนะครับก็คือ ให้เพื่อนๆนะครับ พกแบตสำรองให้เยอะๆกับหลายก้อนเลยใครแบบมีไม่ถึงนะครับก็แนะนำให้พกไอ้นี่เลยครับแบตเตอรี่สำรองครับ power bank นะครับแนะนำให้เป็น e Remax แต่ปัญหาคือเราเราจะซื้อกล้อง ห้า เค มาเพื่อจะถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ เพื่ออะไรใช่ไหมแต่ความจริงเขาก็แบบ เอ่อเอาทำไว้เพื่อจะเหลือเหลือเผื่อในในช็อตสำคัญที่เราอยากจะได้ภาพที่มันดูอลังแฟนตาซีแบบนี้ครับก็จะใช้ ห้า เค ในการถ่ายเพื่อที่จะรองรับ frame rate ความคมชัดของ YouTube ในอนาคตนะ